สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แวะมาชมสวนสรานรมนะคะ ในอดีตนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ท่านได้ทรงสร้างไว้ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้า นะคะ ซึ่งทรงจะประทับหลังจากทรงสละ ราชสมบัติให้กับพระราชโอรสแล้ว แต่ก็สร้างไม่เสร็จนะคะ ทรงเสด็จสวรรคตก่อนค่ะ และที่แห่งนี้เองค่ะ ก็มีต้นพันไม้ที่หายากนะคะ แล้วก็ได้ถูกอนุรักษ์ไว้ปลูกอยู่ข้างอาคารเรือนกระจกค่ะ ซึ่งก็คือต้นจำปาเทศนั่นเอง จะมีดอกที่มีลักษณะสวยแปลกนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ค่ะ ก็ชื่อจำปาเทศหรือว่ากระหนายนะคะ แล้วก็ชื่ออื่นก็มีกระหนายยวนปลา นี่ทางภาคใต้เรียกกัน ขนานชลบุรีก็เรียกกัน จำปีแขก จำปาเทศ สนานทางนนทบุรีเรียกกัน หำอาวก็จะเป็นทางหนองคายเรียกค่ะ ก็จะอยู่ในวงเซอร์คูเรียเซอีนะคะ จำปาเทศเป็นไม้ขนาด เล็กถึงขนาดกลางนะคะ สูง ห้าถึงสิบหก เมตร อยู่ในสกุลกระหนานปลิง เปลือกลำต้นจะสีเทา แตกเป็นร่องแล้วก็มีสะเก็ดบิดเวียนตามยาวนะคะ โคนลำต้นก็จะมีปุ่มเป็นโพรง แต่กิ่งจำนวนมากกิ่งอ่อนก็จะยาว ปลายใบก็จะห้อยลู่ลงมา กิ่งแล้วก้านจะเป็นขนสีน้ำตาลปกคลุมทั่วไปค่ะ ใบอ่อนจะเป็นลักษณะรูปไข่กว้างหรือว่าเกือบเกือบจะเป็นแผ่นกลม แผ่นใบจะเว้าเป็นแฉกลึก ห้าถึงเจ็ด แฉก เส้นใบออกตามโคนใบประมาณ เจ็ด เส้น แผ่นใบด้านบนจะเป็นสีเขียวเข้ม ผิวใบด้านบนจะมันเกลี้ยง แล้วก็หลังใบจะมีขนละเอียดสีเทาเหลือง ใบพอแก่ขึ้นก็จะเป็นแผ่นที่กว้างนะคะ กว้างประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด เซนติเมตร ยาว สิบสี่ถึงสิบหก เซนติเมตร โคนใบก็จะเว้าตื้นแล้วก็เบี้ยว ปลายใบก็จะแยกเป็นแฉกอยู่เหมือนเดิมนะคะ แผ่นใบที่เว้าเป็นแฉกลึกประมาณ ห้าถึงเจ็ด แฉกเนี่ยค่ะ แฉกจะแหลม ขอบเรียบเว้าตื้นๆนะคะ หูใบก็จะแคบค่ะ ตัวดอกจะออกตามซอกใบดอกเดี่ยวๆนะคะ อยู่บริเวณใกล้ปลายยอดกลิ่นหอมอ่อนๆ กลีบเลี้ยงจะมีประมาณ ห้า กลีบ มีลักษณะเป็นแผ่นหนาแข็งแล้วก็แยกกันนะคะ รูปขอบขนานด้วย มีเกสรตัวผู้สมบูรณ์ประมาณ สิบห้า อัน แล้วก็ติดกันเป็นกลุ่มๆ สลับกันกับเกสรตัวผู้ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ สีก็จะออกจากขาวนวลเหลืองไปจนสีเข้ม ความหอมก็จะหอมเย็นตลอดทั้งวัน ออกดอกได้ทั้งตลอดปีค่ะเขาจะมีฝักด้วยนะคะ เป็นทรงกระบอกสั้นเป็นเหลี่ยม แล้วก็มีขนสีเหลืองอ่อนอมน้ำตาลบางๆ พอแก่แล้วก็จะแตก มีเส้น รอยสันเป็นเสี่ยงห้าเสี่ยงนะคะ มีเมล็ดจำนวนมาก เมล็ดจะมีปีกแล้วก็เป็นแผ่นสีขาว น่าจะปลิวกระจายไปตามลมนะคะ ออกดอกในช่วงเมษายนถึงตุลาคมนะคะ การขยายพันธุ์ก็ใช้เป็นวิธีตอนกิ่งหรือว่าเพาะเมล็ดนะคะ ประโยชน์สรรพคุณสมุนไพรก็คือเปลือกจะใช้เป็นยาลดไข้ค่ะ นำมาฝากเป็นข้อมูลกันนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณนะคะ และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ